รู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราขับรถไม่ดีเนี่ยอาจจะโดนหักคะแนนได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการเช็คคะแนนใบขับขี่ของเรากันครับ ด้วยแอปพลิเคชันขับดีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมจะต้องไปดาวน์โหลดแอปขับดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Google Play Store หรือว่า App Store นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าขับดีแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้เลยครับ หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดเปิดเข้าใช้งานเลยครับ ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับ เราจะต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ หรือว่าง่ายกว่านั้นนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีหัวข้อเข้าสู่ระบบโดยนะครับ โดยในที่นี้เราสามารถเข้าสู่ระบบได้ด้วยบัญชี Facebook บัญชี Gmail บัญชี Line นะครับ หรือว่า Apple ID ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมจะลองเป็นบัญชี Facebook นะครับ เราก็กดไปที่สัญลักษณ์ Facebook เลยครับ จากนั้นมันจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมานะครับ เราก็กดดำเนินการต่อครับ จากนั้นเราก็กดดำเนินการต่อด้วยชื่อ Facebook ของเรานะครับ เพียงเท่านี้ก็เข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ เขาจะให้เราอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขของแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ หลังจากอ่านรายละเอียดแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดแล้วนะครับ ให้เราติ๊กที่ปุ่มยอมรับนะครับ จากนั้นกดยืนยันได้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าใส่รายละเอียดข้อมูลสมาชิกนะครับ ก็คือชื่อนามสกุลเบอร์โทรของเรานั่นเองนะครับ เราก็กรอกให้ครบถ้วนเลยครับ หลังจากกรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปขับดีแล้วนะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้เราสังเกตที่เมนูด้านล่างครับ ให้เราไปที่หัวข้อฉันนะครับ ที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกเข้าไปต่อที่หัวข้อข้อมูลใบขับขี่นะครับ จากนั้นก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาครับ ให้เราทำการลงทะเบียนเชื่อมต่อข้อมูลใบขับขี่นะครับ ต่อมาจะเป็นหน้าข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ ให้เราใส่ให้ครบถ้วนเลยครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มตรวจสอบครับ จากนั้นนะครับจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เราเลือกหัวข้อยืนยันตัวตนผ่านใบอนุญาตขับขี่นะครับ จากนั้นก็จะมาหน้าตรวจสอบข้อมูลใบขับขี่นะครับ ตรงนี้ให้เราใส่รายละเอียดใบขับขี่ของเราได้เลยครับ หลังจากใส่ข้อมูลใบขับขี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มตกลงครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จะมี pop-up แจ้งเราว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มกลับไปสู่หน้าหลักนะครับ พอกลับมาที่หน้าหลักแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลใบขับขี่ของเรานะครับ พร้อมกับคะแนนการขับขี่นั่นเองนะครับ และก็จะมีเพิ่มเติมจำนวนใบสั่งด้วยนั่นเองนะครับ ผมมีค้างไว้ 1 ใบนั่นเอง เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปที่ปุ่มคะแนนการขับขี่นะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยผมมีคะแนนเต็ม 12 คะแนนนะครับ รายละเอียดด้านล่างเขาจะระบุว่าหากคะแนนเราถูกตัดจนเหลือ 0 คะแนนเนี่ยจะถูกสั่งพักใบขับขี่เป็นระยะเวลา 90 วันนั่นเองนะครับ และสำหรับคะแนนที่ถูกตัดจะมีการคืนคะแนนเมื่อครบกำหนด 1 ปีนั่นเองนะครับ เหมือนกับว่ารีเซ็ตทุกๆ 1 ปีนั่นเอง และนี่ก็เป็นวิธีการใช้แอปพลิเคชันขับดี เพื่อเช็คคะแนนการขับของเรานั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเช็คใบสั่งต่างๆ ที่ค้างชำระอยู่ได้ด้วยนั่นเอง หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ใช้งานขับขี่บนท้องถนนทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ